แก่รัฐใกล้ๆเราหรือไม่ โดยตรงหรือทางอ้อม เรื่องนี้เนี่ยที่อยู่ในจิตใจของหลายประเทศก็ยังเรื่องอำนาจอธิปไตยอยู่ หรือทฤษฎี อย่ามาแทรกแซงในกิจกรรมภายในของเรา ครับอย่ามา interfere ใน internal affairs ซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องสิทธิชนจริงๆเราบอกว่าไม่ฟังไม่ค่อยขึ้นหรอกเพราะว่าสิทธิชนจะอยู่เหนือ เรื่อง ทัศนะเช่นว่า แต่ในความระแวงในเรื่องความสัมพันธ์ใน neighborliness เนี่ยของเพื่อนบ้านเนี่ยการแสดงออกเนี่ยค่อนข้างจะระมัดระวังมาก นอกจากกรณีถ้าคนไทยถูกกระทบ เช่น ถ้าไทยถูกจับกุมตัวอยู่ที่เขมรเป็นต้น หรือชาวประมงถูกจับกุมตัวบางประเทศเป็นต้น ดังนั้นผมจะฝากไว้ว่าผมจะเรียกว่านโยบายหรือแนวโน้มเนี่ยของหลายประเทศรวมทั้งเราด้วย ในส่วนที่เกี่ยวกับทวิภาคว่าเป็นนโยบาย เรียกได้ว่าเป็น reciprocal caution ระมัดระวังอาจจะระแวงนิดๆก็ได้ ระมัดระวังแบบ ไมตรีสิทธิ์ reciprocal caution หรือ reciprocal hesitation ไม่ค่อยอยากจะแสดงออกนัก เพราะว่าถ้าแตะเขามากเขาอาจจะแตะเราด้วย ไม่มากก็น้อย นอกจากว่าถ้าเราเห็นผลประโยชน์บางอย่าง โดยตรง เช่น ไทยถูกจับที่เขมร เป็นต้น ในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเคารพการทูตก็คือในหลายกรณีจะเป็น quiet diplomacy การทูตแบบเงียบๆหน่อยๆเจรจากันนะครับ ตรงไปตรงมานักในระดับทวิภาคในเรื่องสิทธิ์เนี่ยในบางครั้งก็ทราบกันอยู่ดีค่อนข้างจะยาก และในส่วนที่มีข้อตกลงเป็นทางการแบบตรงไปตรงมาเนี่ย ส่วนมากก็ไม่มีในเรื่องสิทธิชนนัก มีในเรื่องอื่นแต่ไม่ใช่เรื่องสิทธิชนนัก คำถามต่อไปก็คือว่าในส่วนข้อตกลงอย่างเป็นทางการที่มีอยู่ และหรือจะมีในอนาคต น่าจะใส่ประเด็นในเรื่องสิทธิชนมากน้อยแต่อย่างใดเข้าไปในกรอบเช่นว่า ดูตัวอย่างเช่น ประเทศไทยมี MOU ข้อตกลงทวิแบบสุภาพบุรุษสุภาพสตรี แก่ทุกรัฐบาลที่ล้อมประเทศไทย ทุกรัฐที่ล้อมประเทศไทยเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว MOU เช่นว่ามีหลายปีแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องสิทธิ์ครับ เป็นเรื่องการบริหารจัดการมากกว่าในเรื่องแรงงานต่างด้าวที่จะเข้าประเทศไทย และประเด็นในเรื่องสิทธิของแรงงานต่างด้าวก็ยังมีอยู่ โดยเฉพาะถ้าเป็นแรงงานที่เข้ามาแบบใต้โต๊ะ หรือไม่ใช่ white collar ผูกเนคไทเป็นต้น นะครับ ดังนั้น แวดวงในเรื่องสิทธิจึงจะต้องมาล้อม MOU พวกนั้นโดยวิธีอื่น การเรียกร้องอื่น การวิเคราะห์อื่น โดยเฉพาะผ่านประชาสังคมที่เข้มแข็งทางด้านนี้เป็นต้น MOU อีกชนิดก็คือ MOU เกี่ยวกับ ห้ามค้ามนุษย์ ที่ไทยเริ่มทำแล้ว กับหลายประเทศ จะเรียกว่าเรื่องนี้ก็เรื่องสิทธิชนใช่ แต่ก็ในกรอบเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกสิทธิชน 100%เขาเป็นบอกคล้ายๆ บริหารจัดการปฏิบัติต่อเหยื่อ ในเรื่อง trafficking นะครับค้ามนุษย์เป็นต้น แต่ MOU พวกนี้ก็มีโดยทางอ้อมในเรื่องสิทธิไม่มากก็น้อย เช่น การเคารพสิทธิของเหยื่อ การบรรเทาในช่วงที่อยู่ในประเทศไทย การให้อยู่ชั่วคราวอย่างน้อยเพื่อฟ้องร้อง จนกว่าจะกลับไป และจะต้องมี safety first ปลอดภัยก่อนนะครับ ในเรื่องนโยบายที่จะให้เขากลับประเทศเดิมหรือเขตเดิมของเขา ส่วนทวิภาคอื่นๆ ก็น่าคิดเหมือนกัน FTA เยอะแยะ คำนึงถึงเรื่องสิทธิบ้างไหม น่าจะคำนึงถึงเรื่องสิทธิบ้างไหม เขตการค้าเสรีทั้งหลายกับญี่ปุ่น เป็นต้น หรือเจรจามานานแล้วกับสหรัฐ เป็นต้น เป็นเรื่องละเอียดละอ่อน โดยเฉพาะในเรื่องแรงงาน แต่ก็เป็นประเด็นที่หนีไม่พ้นเหมือนกันก็คือว่าเท่าที่เราตกลงกันได้ในเรื่อง FTA ทั้งหลาย ส่วนมากนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวของสินค้า และการบริการ ในส่วนที่เกี่ยวกับมนุษย์นั้นจะเป็นมนุษย์ ในสภาพ skilled workers หรือ white collar เข้าประเทศได้ง่ายกว่า ก็คือมาทำงานเป็น executive อะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่เรื่อง flow ของมนุษย์ทั่วๆไป ผ่าน FTA นอกจากจะมีผลประโยชน์พิเศษในบางครั้ง เช่นปล่อยในเรื่องวีซ่า เราไม่ต้องเข้า โดยใช้วีซ่าซึ่งปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ กับประเทศญี่ปุ่นเป็นต้น แต่ฝากไว้นิดก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น FTA หรือข้อตกลงเฉพาะในเรื่อง investment ก็ประเด็นก็คือ หนีไม่พ้น ประเด็นเรื่องมนุษย์ โดยเฉพาะแรงงานไม่ว่าจะในกรอบเช่นว่า หรือนอกกรอบเช่นว่าก็คือล้อมประเด็นเช่นว่า และอันหนึ่งที่ยังติดใจผมนะครับก็คือในเรื่อง reciprocity หรือไมตรีสิทธิ์ว่าเราปฏิบัติกับเขาเขาน่าจะปฏิบัติต่อเราในปัจจุบันนี้ การที่เรา ลดหย่อนการเข้าประเทศให้แก่คนชาติอื่นมากมาย แต่เราเองต้องนั่งหรือยืนคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมง ต่อหน้าออฟฟิศที่ subcontract ออกไปแล้วเนี่ยในการทำวีซ่าผมคิดว่าจะต้องฝากคิดนะฮะว่า reciprocity หรือไมตรีสิทธิ์ตรงนี้น่าจะอยู่ตรงไหน การปรับปรุงในเรื่องสิ่งที่กระทบทุกท่านที่นี่ที่ต้องไปยืนคอยเป็นชั่วโมงชั่วโมง ถ้าไม่รู้จักคน นะครับ ซึ่งกระทบศักดิ์ศรีของเราอย่างยิ่ง ในการสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างน้อยในเรื่องทวิภาค ต้องเจรจาต่อไป นี่คือประเด็น ที่เกี่ยวกับทวิภาคในขั้นต้นนะครับ ประเด็นที่สองที่อยากจะฝากไว้คือในเรื่องภูมิภาค ซึ่งไม่มากก็น้อยก็จะเกี่ยวกับอาเซียน พูดได้เลยนะครับด้วยความเคารพว่าประเทศไทยรวมกับประเทศฟิลิปปินส์กับ อินโดนีเซียเป็น3ประเทศที่ใจกว้างมากที่สุดในเรื่องสิทธิมนุษยชน ในกรอบของอาเซียน เป็น3ประเทศที่เรียกร้องในการเจรจาจะเรียกว่ามากที่สุดก็ได้ในเรื่องนี้ถึงแม้เราไม่สำเร็จเสมอไป แต่หลายส่วนไอเดียของเราก็แทรกไปอยู่ในกิจกรรมและข้อตกลงอาเซียนในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น กฎบัตรอาเซียน กฎบัตรอาเซียน ASEAN Charter ศัพท์ประชาธิปไตยศัพท์สิทธิมนุษยชนศัพท์ rule of law นิติธรรมและอื่นแทรกเข้าไปส่วนหนึ่ง ก็เพราะการสนับสนุนของ3ประเทศเช่นว่าไม่มากก็น้อย และโดยเฉพาะ ข้อ 14 ของกฎบัตรอาเซียนที่เรียกร้องให้มีกลไกอาเซียนในเรื่องสิทธิมนุษยชนขึ้นซึ่งปัจจุบันเรามีคณะกรรมการอาเซียนที่ตั้งขึ้นมาหลังจากกฎบัตรอาเซียน แต่ก็ฝากคิดเหมือนกันว่าในปี 2015 ที่ทุกฝ่ายกำลังฉลองกันอยู่ว่าจะกลายเป็นชุมชนประชาคมเดียวกันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมนุษย์ สิทธิ์ของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเราหรือฝ่ายอื่นที่เข้าประเทศเรายังจะต้องได้รับการเน้นอย่างยิ่ง ตัวอย่างเช่น AEC ที่อยู่ในวิสัยของทุกท่าน เปิดตลาดในเรื่องสินค้าเปิดตลาดในเรื่อง investment เปิดตลาดในเรื่องการบริการ แต่ไม่ได้เปิดตลาดในเรื่องมนุษย์ทั่วไปนะครับ ไม่ใช่ เป็นการเปิดตลาดในเรื่อง skilled workers มากกว่าเกี่ยวกับการบริการ ไม่ใช่เรื่องมนุษย์ทั่วไปส่วนมนุษย์ทั่วไป flow ของมนุษย์ทั่วไปในเรื่องแรงงานต่างด้าวหรืออื่นจะไปตกอยู่ในขอบอื่นที่ระมัดระวังและระแวงอย่างยิ่งจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าเรามีปฏิญญาในเรื่องแรงงานต่างด้าวอ่อนๆในอาเซียนคำแถลงอ่อนๆแต่โต้วาทีว่าจะมีสนธิสัญญาอาเซียนในเรื่องแรงงานต่างด้าวหรือไม่นั้น ยังไม่บรรจบและก็เถียงกันอยู่จนปัจจุบันเป็นหลายปีแล้ว อีกส่วนหนึ่ง ที่เกิดในอาเซียน ในระดับภูมิภาคก็คือปฏิญญาอาเซียนหรืออาเซียน Declaration เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนคือแถลงออกมา ไม่ถึงสนธิสัญญานะครับจะเป็นแถลง position สภาพสถานะเดียวกันของอาเซียนที่ไทยก็เข้าไปมีส่วนร่วมแต่ปฏิญญานี้ ถึงแม้มีบางส่วนที่ดี ในการเน้นสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและการเมืองและการพัฒนา สิทธิของ HIV บุคคลที่เป็นเอดส์เป็นต้นแต่จุดอ่อนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็มากมาย ในเรื่องปฏิญญานี้หรือ ASEAN Human Rights Declaration ดังเช่น มีการเน้นหน้าที่ค่อนข้างจะมากบางทีจะมากกว่าสิทธิ์ซะด้วยซ้ำไป ดังเช่น ในการพูดถึงสิทธิ์ก็พูดถึงข้อยกเว้นมากมายโดยเฉพาะในเรื่อง so called morality ศีลธรรมไม่ทราบของใครเป็นคนตั้งกรอบของศีลธรรม ดังเช่นในหลายมาตราที่เขียนไว้ จะบอกว่ามีสิทธิ์แต่ให้ขึ้นอยู่กับกฎหมายภายใน ซึ่งถ้ากฎหมายภายในของประเทศที่เผด็จการที่ยังมีอยู่บ้างในอาเซียนก็คงไม่เป็นคุณนักถ้าเป็นอย่างนั้นสิ่งที่เราอยากจะได้เต็มใบมากกว่าคือมาตรฐานที่สูงกว่านั้นจะเรียกว่ามาตรฐานอาเซียนที่น่าจะเป็นไปก็ได้และหรือมาตรฐานสากล ซึ่งจะต้องมีการปฏิรูปขึ้นอีกในอนาคต อีกส่วนหนึ่งในส่วนที่เกี่ยวกับกลไกที่ตั้งขึ้นมาในอาเซียนนะครับปัจจุบันนี้เรามีคณะกรรมการสิทธิ์ในอาเซียนแล้ว นอกจากนั้นเรามีคณะกรรมการเฉพาะในเรื่องสิทธิสตรีและเด็ก และกรรมการเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเพื่อประสานขั้นต้น ธงใหญ่จะอยู่ใต้ คณะกรรมการสิทธิอาเซียนก็คือ AICHR หรือ ASEAN Intergovernmental Commission on Human Rights แต่กรรมการนี้ตั้งมาตั้งหลายปีแล้ว กิจกรรมที่ทำไปส่วนมากจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมเช่นสัมมนา หรือจะมี study ศึกษาบางส่วน ไม่ได้เป็นกิจกรรมที่ปกป้องคุ้มครองอย่างแท้จริง โดยเฉพาะถ้าบุคคลถูกละเมิด จำได้ว่าฝ่ายไทย ส่วนหนึ่งเคยยกประเด็นว่า ประเทศข้างเคียงจะทำยังไงกับกลุ่มโรฮิงญา ในกรอบของกรรมการสิทธิ์เช่นว่าแต่ถูกโจมตีกลับมาว่าพูดไม่ได้ พูดไม่ได้เนื่องจากถือว่าเป็นกิจกรรมภายในของรัฐเช่นว่าเป็นต้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในคณะกรรมการสิทธิ์ที่ตั้งขึ้นมา 4-5 ปีแล้ว นะครับซึ่งจะต้องพัฒนาต่อไป Protection ไม่ใช่แต่ promotion ของ human rights protection ไม่ใช่แต่ promotion of human rights protection โดยเฉพาะเน้นสิทธิ์เน้นหลักประกันเน้นเยียวยาเน้นการตรวจสอบบ้าง ถ้ามีเหตุ เน้นการเรียกร้องแทนเหยื่อ โดยเฉพาะถ้าไม่มีเยียวยาในรัฐของพวกนี้ยังไม่มีในอำนาจอาณัติของกรรมการสิทธิ์ของอาเซียน ซึ่งปีนี้ปีหน้า จะมี review process การพิจารณาปฏิรูป กรรมการสิทธิ์ของอาเซียนผมก็ขอฝากไว้ด้วยความเคารพว่าทัศนะของฝ่ายไทยที่น่าแสดงออกที่น่าจะต้องชัดมากเลยคือ ย่อมเน้น protection ให้มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แต่ promotion ดังเช่นการตรวจสอบการตั้งผู้ตรวจสอบการเยี่ยมเยียนสถานที่ที่มีประเด็น ที่อาจจะละเอียดละอ่อนแต่ก็ต้องเปิดบ้างนะครับและการเปิดให้ โดยเฉพาะปัจเจกร้องมาถึงกรรมการนั้นถ้าไม่มีเยียวยาในรัฐ ส่วนอื่นๆจริงๆแล้วไทยก็ฝากไว้หลายปีแล้วนะครับซึ่งผมขอยกธงมาอีกนะครับในอนาคตผมอยากจะเห็นสภาอาเซียน ซึ่ง 20 ปีก่อนมีท่านรัฐมนตรีไทยท่านผู้หนึ่งเคยยกเรื่องนี้ขึ้นมา อยากจะเห็นสภาอาเซียน ปัจจุบันเรามีเครือข่ายของสภาอาเซียนที่เรียกว่า AIPA ASEAN Interparliamentary Association หรือ Organization แต่ไม่ได้เป็นองค์กร อย่างเป็นทางการในกรอบของ โครงสร้างของอาเซียนในอาเซียน Charter เราต้องเรียกร้องให้มีสมัชชา ประชาชนปวงชนในกรอบอย่างเป็นทางการของอาเซียนในอนาคต ซึ่งยังไม่มีอยู่ และอันนี้จะเป็นคานอีกส่วนหนึ่งในเรื่องดุลอำนาจที่จะช่วยเราในเรื่องสิทธิมนุษยชนครับ ประเด็นที่ 3 ที่ฝากไว้นะครับในเรื่องภูภาค ซึ่งผมขอแบ่งเป็น 5 ประเด็นเป็นหลักในการฝากคิด 1. ทัศนะทั่วไปและวิวัฒนาการของเราในเวทีโลก โดยเฉพาะในสหประชาชาติ ว่าเรามองเขายังไงแล้วเขามองเราอย่างใด เรากล้าแสดงออกมากขึ้นไหม ถ้ารัฐอื่นกระทำไม่ค่อยถูกต้องนัก เกาหลีเหนือเป็นต้น และเราว่าไงถ้าเขามองเราบ้างว่าเราไม่ค่อยสมบูรณ์นัก เรายอมรับไหม จะเปลี่ยนแปลงไหม 2. การมีส่วนร่วมของเราในข้อตกลงสหประชาชาติในเรื่องสิทธิมนุษยชน ซึ่งข้อตกลงจะเรียกคุณพ่อคุณแม่ของสหประชาชาติเนี่ยมีอยู่ 9 ฉบับ เดี๋ยวจะกล่าวให้นะครับ ซึ่ง1ใน 9 ฉบับนั้นคือห้ามทรมานนั้น ข้อตกลงนั้น จะมีการตรวจสอบประเทศไทยอาทิตย์หน้าที่นครเจนีวา และผมเองก็อยู่ในทีมไทยแลนด์ต้องไปเจนีวาคืนนี้ เพื่อไปรายงานกอกสถานภาพและเรื่องการต่อต้านการทรมานในประเทศไทยคืนนี้ต้องไปนะครับ อาทิตย์หน้ามี hearing ที่เจนีวาเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวค่อยฟังในเรื่อง 9 ฉบับนะครับ 3. ระบบของ Human Rights Council คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ ซึ่งมีระบบตรวจสอบอ่อนๆ ที่เรียกว่า UPR Universal Periodic Review การประเมินทุกประเทศอย่างอ่อนๆ โดนผ่านไซเคิลวัฏจักรแรกไปแล้ว ซึ่งไทยก็ถูกตรวจสอบแล้ว มีข้อเสนอต่อประเทศไทยจากสหประชาชาติประมาณ 170 ข้อ เรารับไว้ 140 ข้อประมาณ 30 ข้อ แต่เราปฏิเสธประมาณ 30 ข้อว่าเราไม่ทำเราไม่พร้อมที่จะทำปฏิเสธเรื่องอะไรอะนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนิดนะครับ 30 ข้อปฏิเสธเรื่องอะไรที่โลกเขาบอกว่า โลกมองเรานะ ว่าท่านน่าจะปฏิรูป แต่เราแสดงออกว่าเราไม่รับนะ ในเวทีโลกเราปฏิเสธไปแล้ว แต่ก็หนีไม่พ้นหรอกครับ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่า 30 ข้อมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ 4. คณะกรรมการตรวจสอบทั้งหลาย หรือผู้ตรวจสอบทั้งหลายของสหประชาชาติมีอยู่ประมาณ 50 ตัวตน เรียกในศัพท์สหประชาชาติว่า special procedures special procedures กลไกตรวจสอบซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับการยินยอมของรัฐนะฮะสหประชาชาติตั้งขึ้นมาได้โดยไม่จำเป็นต้องยินยอมในส่วนที่เกี่ยวกับรัฐและสุดท้ายคือ5มีระบบร้องไปก็ได้ร้องทุกข์ไปสู่สหประชาชาติก็ได้ซึ่งทำบ้างแล้วจากประเทศไทยที่เรียกว่ากลไก 1503 นะครับซึ่งเป็นระบบ confidential ลับแต่เปิดช่องให้ทุกท่านที่นี่ร้องไปได้ซึ่งก็มีการร้องไปหลายหนแล้วนะครับในช่วงพฤษภาธมิฬก็มีการร้องไปในเรื่องบุคคลที่สูญหายหรือ การประทุษร้ายแล้วก็มีชาวบ้านที่ไม่ใช่คนไทยก็ร้องไปหลายหนถึงแม้เป็นงานลับของสหประชาชาติแต่ก็มาดูกันได้เหมือนกันจาก leakage ที่ แทรกออกมาภายนอกว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่ฝากคิดต่อประเทศไทย กลับไปดู5อย่างเกี่ยวกับภูมิภาค 1. ทัศนะทั่วไป ประเทศไทยปฏิรูปไปหนึ่งลำดับแล้ว ในเรื่องนี้ก็คือยินดียินยอม เข้าไปมีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นกับกระบวนการสหประชาชาติ ทัศนะสหประชาชาติ ต้องการเป็นต้องการอยู่กับสหประชาชาติตัวอย่างเช่น เราเพิ่งเป็นสมาชิก เพิ่งหมดเทอมนะครับแต่เพิ่งเป็นสมาชิกของ Human Rights Council คณะมนตรีสิทธิชนของสหประชาชาติ และตอนนี้ในช่วงที่รอใหม่เรากำลังล็อบบี้ จะขอเป็นสมาชิกในยุคต่อไปโดยเฉพาะตั้งแต่ปีหน้า เราต้องการอยู่ในระบบ ไม่ใช่นอกระบบ จะเรียกว่าเล่นภายในก็ได้ นะครับ และเรากำลังวางแผนเหมือนกันต้องการเป็นสมาชิกของ Security Council คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติในยุค2เราเคยเป็นมาหนแล้วตอนนี้เรากำลังล็อบบี้ที่อยากจะเป็นในอีก2ปี3ปีข้างหน้าซึ่งก็เป็นเวทีใหญ่มากในเรื่องสิทธิชนอย่างยิ่งด้วยเนื่องจาก Security Council สามารถออกกฎหมายผูกมัดลงโทษก็ได้นะครับ ประเด็นที่2ที่ฝากไว้ก็คือเราเปลี่ยนทัศนะในเวทีโลกในบางส่วนเรากล้าแสดงออกถึงขั้นประนาม จะเรียกว่าวิพากษ์อย่างสร้างสรรค์ก็ได้นะครับประเทศ ที่ทำงานไม่ค่อยดีนัก10 ปีก่อน ประเทศไทย abstain ไม่ลงคะแนน ในเรื่องการละเมิดสิทธิชนในเกาหลีเหนือ ท่านก็ทราบกันอยู่ว่าอะไรเกิดขึ้นในเกาหลีเหนือเป็นประเทศที่เผด็จการอย่างเด็ดขาด ผู้ลี้ภัยก็เข้าประเทศไทยก็มีเป็นพัน ปัจจุบันเราลงคะแนนเสียง บีบให้เกาหลีเหนือปฏิรูปตนให้ดีขึ้นจะเรียกว่าประนามก็ได้ หรือเรียกร้องอ่อนๆให้ทำให้ดีขึ้นเรากล้าเปลี่ยนทัศนะ ในปัจจุบัน กล้าแสดงออกแบบรุกให้มากยิ่งขึ้นเราไม่ abstain ในหลายส่วนแต่เรา vote ในกรอบที่เรียกร้องสิทธิชนนะครับ ประเด็นที่3ที่ฝากไว้ก็คือว่าจริงอยู่เราก็ยังระแวงเหมือนกันถ้าเขาวิพากษ์เรา ในเวทีสหประชาชาติเราไม่ค่อยชอบนักหรอกแต่เราก็เริ่มชินมากยิ่งขึ้นว่าเนื่องจากเราไปเล่นร่วมกันเราก็ต้องแฟร์ในไมตรีสิทธิ์อันนั้นว่าบางทีเขาก็จะวิพากษ์เราถึงแม้ในบางครั้งเราก็ยังปฏิเสธอยู่ แต่เราร่วมในกรอบอย่างเป็นทางการซึ่งในอดีตนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับประเด็นเหมือนกันว่าเราจะรับ ประเด็นที่ฝ่ายอื่นเขาฝากไว้มากน้อยเพียงใดด้วยนะครับ อันที่สองที่ฝากไว้ในระบบภูภาคนะครับภูภาคคือในเรื่องกรอบของข้อตกลงสิทธิมนุษยชน ที่เรายอมเข้าไปร่วมแล้ว แล้วก็ไม่ยอมในบางส่วนแต่ส่วนมากยอมแล้ว ซึ่ง20ปีก่อนไม่ค่อยยอมนักแต่ปัจจุบันยอมแล้ว ข้อตกลงพวกนี้มีพันธะว่ารัฐ ไทย และอื่นต้องประกันสิทธิ์ให้แก่ทุกคนบนดินแดนของตน รัฐมีหน้าที่ต้องประเมินตนเองเป็นระยะ คือเขียนรายงานเสนอให้แก่สหประชาชาติ และรัฐต้องส่งทีมไปเจรจาให้กรรมการตรวจสอบของสหประชาชาติวิเคราะห์เราซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องอนุสัญญาห้ามทรมานอาทิตย์นี้ แม้แต่วันนี้ผมก็ต้องไปเจนีวาในเรื่องนี้ ใน9สนธิสัญญามีคณะกรรมการตรวจสอบ9คณะกรรมการตรวจสอบภายใต้สนธิสัญญา เราเป็นภาคีปัจจุบัน7จาก9 7จาก9ในประเด็นดังต่อไปนี้ซึ่งถูกตรวจสอบบ้างแล้วและกำลังจะถูกตรวจสอบมากยิ่งขึ้นในอนาคต 1. ข้อตกลงที่เรียกว่ากติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางพลเรือนและการเมือง กับประเด็นเรื่องการแสดงออกประเด็นเรื่องกฎหมายความมั่นคง ประเด็นเรื่องการบริหาร ยุติธรรม เป็นต้นเราเคยปรากฏแล้วต่อหน้าสหประชาชาติในเรื่องนี้กรรมการตรวจสอบโดยเขาฝากไว้หลายส่วนเหมือนกันที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างเช่นเรายังมีประเด็นในเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก และการรวมกลุ่ม เรายังมีประเด็นในเรื่องการใช้ตรวนขาที่ถือว่าเหยียดหยามในสายตาของสหประชาชาติ เรามีประเด็นในเรื่องการปฏิบัติต่อคนต่างด้าว บนดินแดนไทยเช่น ผู้อพยพจะเรียกว่าลี้ภัยก็แล้วแต่แรงงานต่างด้าวและเรายังมีประเด็นในเรื่องการใช้กฎหมายความมั่นคง ซึ่งก็ทราบกันอยู่ดีนะครับพูดได้นานในเรื่องนี้ทางใต้ก็ยังใช้อยู่กรุงเทพก็เคยใช้เช่นพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉิน กฎอัยการศึกพรบความมั่นคงอันใหม่ และบางมาตราของกฎหมายอาญาเช่นต่อต้านเทอร์ริสต์เช่นมาตรา135เป็นต้น ประเด็นพวกนี้เขายกทั้งนั้นมาเป็นประเด็นฝากคิดไม่มากก็น้อย และเราก็รับข้อเสนอมาซึ่งน่าจะต้องปฏิรูปไปตามกระแสสากลซึ่งเราทำบ้างแต่ก็ยังไม่ทำในบางส่วน 2. สนธิสัญญาที่เรียกว่ากติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ซึ่งในเรื่องนี้ประเทศไทยจริงๆแล้วทำได้ดีในหลายส่วนนะครับเช่นลดความยากจน เรามีเกณฑ์สหัสวรรษที่เรียกว่า MDG Millennium Development Goals ที่บอกว่าให้ลดความยากจนให้ได้1 ครึ่งภายในปี 2015 ความยากจนคืออะไรวัดโดย$1ต่อวันเราทำได้มานานแล้ว ประเทศไทยทำได้ดีมากแต่ ดังที่ ท่านสุรินทร์ได้พูดเมื่อกี้ความเหลื่อมล้ำ ระหว่างคนที่มีกับคนไม่มี ไม่ได้ลดเลย ในแผนพัฒน์ของประเทศไทยท่านไปดูในนั้นจะบอกเสมอเลยนะฮะว่าประมาณ 60% ของทรัพยากรของประเทศ เมื่อกี้ได้ฟัง 80 นะฮะก็แล้วแต่อยู่ในมือของประมาณ 20% ของประชาชน และ 20% ต่ำสุดนั้น การคุมทรัพยากรลดลงทุกที ความเหลื่อมล้ำหรือประเด็นเรื่อง equity เป็นประเด็นใหญ่สำหรับประเทศไทยและถ้าไม่กลบเรื่องนี้ การใช้นโยบายระยะสั้นในเรื่องประชานิยมก็ง่ายขึ้น เนื่องจากมีความเหลื่อมล้ำคนก็อยากจะได้อะไรที่เร็วๆถึงแม้อาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวเป็นต้น เรื่องพวกนี้คงจะไปคุยกันในอนาคตกับสหประชาชาตินะครับใน กติกาเช่นว่าแต่ตอนนี้รายงานของประเทศไทยยังติดอยู่ฮะยังไม่ได้เสนอเลยนะครับติดอยู่ประมาณ10ปีแล้วถึงแม้เราทำได้ดีตั้งหลายส่วนเช่น30 บาท medical scheme บัตรทองบัตร30ที่ทุกท่านก็ทราบอยู่ดี ประเด็นที่3คืออนุสัญญาเพื่อขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ racial discrimination ซึ่งในเรื่องนี้ประเทศไทยเพิ่งปรากฏตนต่อสหประชาชาติปีกว่านี้เองและเขาก็ฝากคิดในหลายส่วนในเรื่องการไร้ สัญชาติในเรื่องการปฏิบัติต่อเผ่าทั้งหลายในเรื่องทางใต้ ภาษาการมีส่วนร่วม ในเรื่องคนที่เข้ามาจากประเทศข้างเคียงเช่นพม่าและอื่นๆเป็นต้นนะครับ การไม่เลือกปฏิบัติหมายความว่าอย่างใดในการปฏิบัติอย่างแท้จริงในประเทศไทยก็มีข้อฝากคิดเยอะแยะ สนธิสัญญาที่4ที่ไทยเป็นภาคีคืออนุสัญญาเพื่อขจัดการเลือกปฏิบัติต่อสตรี ซึ่งประเทศไทยได้เป็นภาคีมาหลายสิบปีแล้ว เราได้แต้มมากดีขึ้นหลายส่วน ดีขึ้นหลายส่วนนะครับปัจจุบันนี้ตัวอย่างเช่นกฎหมาย ครอบครัวปฏิรูปเกือบหมดแล้วสมัยก่อนฟ้องหย่าไม่เท่ากัน บุรุษฟ้องหย่าสตรีง่ายสตรีฟ้องหย่าบุรุษยาก ต้องพิสูจน์มากกว่า adultery หรือการมีชู้ปัจจุบันเปลี่ยนแล้วครับกฎหมายเปลี่ยนแล้วถึงแม้ในการปฏิบัติก็ยังไม่เท่ากันบางส่วนแต่เปลี่ยนแล้วและหลายส่วนก็ดีขึ้นแต่ยังมีประเด็นใหญ่ที่ฝากคิดคือความรุนแรงต่อสตรีที่เกิดขึ้นในหลายกรณี นะครับไม่ว่าจะเป็นลำดับครอบครัว บุรุษเมาทำร้ายสตรีมีสถิติเยอะแยะ หรือระดับที่กว้างกว่านั้นสู่สังคมและบางทีรัฐะเช่นการค้ามนุษย์เป็นต้น ฉบับที่ 5 ที่ไทยเป็นภาคีนะครับในเรื่องนี้คืออนุสัญญาสิทธิเด็ก ซึ่งหลายส่วนก็ดีขึ้นกฎหมายก็ดีขึ้นแต่เรื่องความรุนแรงก็ยังเกี่ยวข้อง อยู่ปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะการประทุษร้ายต่อเด็กที่ยังมีขึ้นในหลายเวที ฉบับที่ 6 คืออนุสัญญาเพื่อขจัดการทรมานและการปฏิบัติที่เหยียดหยามประเทศไทยกำลังจะปรากฏต่อสหประชาชาติอาทิตย์หน้า นะครับซึ่งทีมก็จะไปกันอาทิตย์นี้นะครับฝากไว้ได้เลยว่า ถึงแม้ยังไม่ได้ปรากฏต่อสหประชาชาติแต่ประเด็นบางประเด็นเนี่ยหลีกไม่พ้นหรอกครับไม่มากก็น้อยนะครับไม่มากก็น้อยดังเช่น 1 เรื่องตรวน ซึ่งเราก็พยายามจะยกเลิกในบางส่วนแต่ก็ยังมีอยู่บ้างโดยเฉพาะตรวนขา และการปฏิบัติใน ที่กักกันทั้งหลาย 2 เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย ทั่วๆไปนะครับโดยเฉพาะทางอาญา 3 เรื่องการปฏิบัติต่อคนต่างด้าว เช่นกลุ่มโรฮิงญาเป็นต้น นะครับ แล้วก็ 4 เรื่องการบังคับใช้กฎหมายฉุกเฉินทั้งหลายซึ่งเรื่องนี้ถูกยกแน่แล้วเราต้องช่วยกันตอบและนำไปสู่การ ปฏิรูปนะครับโดยเฉพาะในกรอบที่ว่ายังมีการประทุษร้ายเกิดขึ้นโดยเฉพาะในท้องถิ่นในบางส่วน ฉบับที่ 7 ที่ไทยเป็นภาคี แล้วแต่ยังไม่ปรากฏต่อสหประชาชาติแต่รายงานฉบับแรกเสร็จแล้วของประเทศไทยคืออนุสัญญาเพื่อขจัดการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการ ซึ่งในเรื่องนี้ ผมคิดว่าเราคงได้รับการชมแน่สักวันหนึ่งถ้าเราไปสู่สหประชาชาติเนื่องจากเรามีพระราชบัญญัติและกิจกรรมที่ดีหลายส่วนเพื่อช่วยเหลือคนพิการนะครับแต่ก็ยังมีประเด็นเหมือนกันเช่นคนพิการเรียกร้องว่าเป็นต้นนะฮะ รถเมล์ น่าจะต้องเป็นรถเมล์ที่ no step bus ก็คือสามารถขึ้นได้ โดยไม่ต้องมีกระได เก้าอี้จะได้ขึ้นได้เป็นต้นซึ่งอันนี้ก็ยังเถียงกันอยู่ประเด็นเรื่องนี้จะเกี่ยวกับประเด็นที่เราเรียกในศัพท์สากลว่า universal design universal design คือการออกแบบการปรับสังคมเราให้สู่มาตรฐานสากลเพื่อช่วยคนพิการ นะครับและนอกจากนั้นเราเองก็ปฏิรูปในบางส่วนอยู่แล้วเช่นมีโควต้าที่ต้องรับคนพิการในกิจกรรมในการจ้าง200คน100คนจะต้องมีคนพิการ1คนอย่างน้อยและถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็ต้องจ่ายเข้ากองทุนกลางเป็นต้นนะครับก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ติดอยู่ สุดท้ายอีก2ฉบับ หรือจะ3ก็แล้วแต่นะฮะที่ยังไม่เป็นภาคีอย่างแน่ชัดหนึ่งก็คือ อนุสัญญาห้ามอุ้มห้ามลักพาตัวซึ่งลงนามแล้วแต่ยังไม่เป็นภาคี คดีคุณสมชายทนายสมชายก็ยังติดอยู่นะครับ ฉบับที่9อนุสัญญาเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าว ยังไม่เป็นภาคี และนอกเหนือจาก9ฉบับ ที่เป็นสนธิสัญญาแม่นั้น เรามีสนธิสัญญาอีกฉบับที่เราลงนามแล้วแต่ยังไม่เป็นภาคีคือ ข้อตกลง ที่ให้อำนาจแก่ศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งเดี๋ยวคุยกันเนี่ยคงจะมีหลายประเด็น ทราบว่ามีชื่อของอดีตนายกไทยถูกยกไปสู่ศาลนี้ ถึงแม้ไทยไม่เป็นภาคีเป็นต้น เดี๋ยวค่อยคุยกันกันแล้วกันนะครับว่าจริงๆยกไปแล้วเนี่ยฟังขึ้นหรือไม่นะครับ เรื่องนี้ก็ยังละเอียดละอ่อนอยู่ แต่ก็ถ้ายังไม่ได้เป็นภาคีนะครับ แต่ในบางครั้งศาลอาญาก็อาจจะมีอำนาจต่อประเทศ ถึงแม้รัฐไม่เป็นภาคีก็ตาม ส่วนต่อไปในระบบ UPR นะครับที่ 3 ในเรื่องนี้เป็นการตรวจสอบอ่อนๆ โดยมีแหล่งข้อมูลจากรัฐสหประชาชาติและแหล่งอิสระ ประเทศไทยได้ปรากฏตนต่อสหประชาชาติแล้วในเรื่อง UPR นะครับ ปีกว่า โดยมีประมาณข้อเสนอต่อประเทศไทย 160-70 ข้อเสนอ ไทยรับไปแล้ว บอกเราจะทำเช่นจะพิจารณาเป็นภาคีสนธิสัญญา จะพัฒนาในเรื่องการศึกษาสิทธิมนุษยชนให้มากยิ่งขึ้น เรารับไปแล้วเนี่ย100 กว่าข้อ แต่ไม่รับเนี่ยประมาณ 30 ข้อ อะไรที่โลกเขามองเรา ภายใต้ Universal Periodic Review แต่เรายังแวงอยู่ไม่ยอมรับ แต้มเช่นว่าใน 30 ข้อเป็นดังต่อไปนี้ ที่เรายังไม่ยอมรับแต่ถูกวิพากษ์โดยโลก 1. การใช้มาตรา 112 และพรบคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับ lèse-majesté การกระทบสถาบันในประเทศไทย แล้วเดี๋ยวคงได้คุยเรื่องรายละเอียดเรื่องนี้เยอะแยะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการเคารพรักสถา